เร่งปั้มทายาท พระเอกช่องเจ็ดอยากมีลูกมากเผยทำสิ่งนี้เตรียมรอไว้แล้ว หลังคุณชายอดัม หรือหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล โปรดิวเซอร์และผู้กำกับภาพยนตร์คนดังต้องเสียใจกับความสูญเสียอดีตคนรักไป ล่าสุดดูเหมือนว่าจะ move on ใช้ชีวิตและใช้หัวใจอีกครั้งแล้วหรือเปล่า หลังคุณชายอดัมโพสต์ภาพคู่กับสาวสวยน่ารักเวนิต้าลอยวัฒนากูดีกรีนักแสดงสาวดาวรุ่ง รูปร่างหน้าตาสวยสดใสและน่ารักมากๆเลยทีเดียว พร้อมแคปชั่นว่า สุขสันต์วันเกิดแม่ฟองน้ำบีบน้ำออกบ้างนะอย่าถือความรู้สึกไว้คนเดียวเดี๋ยวจะเมื่อยนะ รักเสมออย่าลืมเปิดของขวัญด้วย เล่นเอาชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่าคู่นี้เป็นอะไรกัน เอาเป็นว่ารอฟังคุณชายอดัมมาชี้แจงกันอีกทีนะจ๊ะ